สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสนนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็เห็นเนาะ ผู้ใดเป็น FC ผยบ เนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ เมื่อวานเพิ่นออกมาประกาศทางช่องทางเฟซบุ๊กว่า เพิ่นสิซ่อยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้ ไม่ว่าจะมีเด็กหรือคนชราอะไรอย่างนี้ แต่เพิ่นอาจสิมีกฎเกณฑ์อิหยังของเพิ่นลึกๆ อันสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือก็ติดต่อไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ บ่แม่นอัน ก็คือติดต่อเองอิหยังประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เลิศก็ปัง ผู้ลางคนอาจสิว่าลาวสร้างภาพหรืออิหยังก็ซ่าง แต่ลาวก็ซ่อยของลาวมาตลอดล่ะพี่น้อง มันจะสร้างภาพไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไร คือพ่อใหญ่บอสโนดเคยออกมาบอกว่าเงินในบัญชีผู้ใหญ่บ้านมี ไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นว่าหยังก็ซื้อเฟอร์รารี่แล้วขายหลายคัน แต่ลาวก็ไปลงทุนนั่นลงทุนนี่ ลาวก็มีรายได้ของลาวเข้าคุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ลาวก็มีรายได้เข้าของลาวคุมื้อ แต่ที่ข้อยตาดี ข้อยจะไม่พูดหรอกเรื่องธุรกิจของนาง นางก็เลิศก็ปังของนาง เพราะว่าคนไสหัวคุมื้อ คนเฮ็ดธุรกิจเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยเคยฟังนางเว้าอยู่ นางเคยสัมภาษณ์ว่า ตื่นเช้ามาลาวคิดอย่างเดียวว่าเฮ็ดจั่งใดเงินสิเข้ามา เฮ็ดจั่งใดน้อเงินสิเข้าทางใดเนาะ ซึ่งมันก็เป็นการดีเด้พี่น้อง กระตุ้นให้เฮาเนี่ยผู้เป็นชาวบ้าน ทำยังไงนะเงินจะเข้าใช่ไหม บางทีข้อยก็คร้านเฮ็ดงานอยู่เด้พี่น้อง ลูกค้าโทรมา โอ๊ย ข้อยมาคร้านแท้จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แต่ก็พอฟังคำนี้ มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้อีแก่ชะนีหลายคนอย่างฉันเนี่ย เขาเป็นเด็กน้อย เพิ่นมีปานนั้นเพิ่นยังหมั่นแม่นบ่ แต่ฉันก็แวบตาดีจ้า ฉันไปสังเกตมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะจ๊ะ แต่ลูกใหม่ฉันเพิ่งเห็น อันกระเป๋าข้างกายใบใหม่ของ ผยบ สองลูก เอ๊ะ เลิศน่ะ กอยาร์ดเนาะ กอยาร์ดน่ะ บอกถึงราคา มันก็จะอยู่ช่วงแสน แสนขึ้น แสนอัพ 70,000 แสนอัพขึ้นไปเนี่ย เรื่องราคาไม่ใช่ประเด็นหรอกพี่น้อง ประเด็นคือแบรนด์นี้เขาไม่มีขายออนไลน์นะจ๊ะสาว เขาบ่มีขายออนไลน์ แล้วเขาบ่ได้โฆษณา มีแต่ผู้รวยลึกรวยเงียบ ผู้ดี เขาใช้กันนั่นแหละ เพราะว่าหยัง มันซื้อยาก มันหาซื้อยากแล้วมันก็เป็นราคาขึ้น เขาผลิตมาน้อย พี่น้อง มีช็อปอยู่ไม่กี่แห่ง มีทางยุโรปก็มีฝรั่งเศสแล้วก็ปารีสเนาะ นะคะ ทางไอเอเชียก็น่าสิมีดูไบ ญี่ปุ่นบ่ ประมาณนี้แหละ ถ้าข้อยจำบ่ผิดเนาะ ถ้าข้อยจำบ่ผิด ข้อยก็ตัวเลขบ่แน่ใจ แต่ว่าเขาไม่ได้มีถึง 50 สาขา เขาไม่ได้ขายออนไลน์ เขาไม่ได้โฆษณา อันถ้าผู้ใดเคยสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ คนสิซื้อนี่สิต้องไปถ่าคิวเด้พี่น้อง ถ่าคิว ช็อปอิตาลีเนี่ย เย้ย เศรษฐีไปยืนถ่าคิวซื้อกระเป๋าจ้า แล้วที่นี่เป็นหยังคือมาเว้า ออนซอนแบรนด์เนมก็มักอยู่จ้า เพราะเป็นคนชราก็มัก แต่ว่าก็ซื้อในสิ่งที่เฮาซื้อได้เนาะ แต่ว่าก็มีไปสำหรับพอได้ประดับบารมีนิดๆหน่อยๆ นั่นล่ะจ้า แต่ว่ามาเว้ามื้อนี้ เอ้า ผู้ลางคนเห็นเขาแล้วรู้จักแบรนด์นี้อยู่บ่ล่ะ ผู้ลางคนน่ะแหม บักหล้าอุจุ บักตุปุนั่นแหม สิบ่ไปแอ่วแม่ติ สิรู้จักแบรนด์นี้บ่น้อ เพราะว่าเพิ่นบ่โฆษณาเด้อพี่น้อง เพิ่นเป็นสำหรับคนรวยเงียบ เป็นของคนรวยเงียบ หรือรวยประกาศ อะไรประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ้าบักหล้าฮู้จักแล้ว บักหล้าก็สิบ่อยากแอ่วแม่ได้คือเพิ่น อยากได้คือเพิ่นติ ถ้าแอ่วแม่ ถ้าสิมาซื้อยุโรปกะ คิดดูก่อนนะ วีซ่าเข้ามาได้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องคิดเนาะ แต่ว่าเอื้อยมีทางเลือกให้เด้อบักหล้า อันนั้น เพื่อนสาวของหม่ามี้น่ะแหม เพื่อนสาวของหม่ามี้น่ะแหม ผู้ที่มาประกาศว่า อันเงินที่เหลือบริจาคส่วนหนึ่งไปซ่อมรถน่ะแหม เปิดร้านขายของก๊อปจ้ะสาว มีทุกแบรนด์ มีทุกรุ่น โอ๊ย ตายแล้ว ถามหน่อยสิ อุ๊ย อาติ๋งย่างผ่าน อุ๊ย น่าเกลียด พี่น้องอย่าถ่วงเด้อ เมื่อกี้เลี้ยวมากเลย นางใส่แพมเพิร์สเดินผ่าน คลิปฉันอาจจะโดนเหลืองก็ได้ You walk with diapers อันพี่น้อง ลืมๆ ไปเด้อเมื่อกี้เด้อ ลืมๆ ไปปิ๊บหนึ่ง อันเพื่อนสาวของคุณหม่ามี้นะแหม เปิดร้านขายของก๊อปหลังจากไปช่วยเหลือสงคราม เอ้ย ไปช่วยเหลือนั่นแหละ โอ้ย จะออกคำนี้มันก็ย้านเนาะ ย้านเขาบล็อกเนาะพี่น้อง ย้านเขาแบน ย้านเขาเหลืองเนาะ นั่นแหละ ล่าสุดก็มาเปิดร้านขายของก๊อปลงโซเชียลฉ่ำ ถามหน่อยสิ มันไม่ผิดกฎหมายเลยจ้าสาว อุ้ย มีทุกแบรนด์เลย ก็บอกให้หม่ามี้ไปเอาตรงนี้มาให้ใช้ก่อนเนาะ ใช้ไปก่อน เพราะว่าขนาดเสื้อบาเลนซิเอก้าก๊อปยังใส่มาถึงยุโรปเลยจ้า ว้าย บ่ได้เด้ มันสิแพ้เขา ไปหามาใส่เด้อ ไปหามาใส่เด้ มันแพ้เพิ่นเด้ แม่นบ่ อันทางอีแม่น่ะก็สิคิดยากแล้วเด้ แม่ก็สิว่า โอ๊ย เดี๋ยวถามเพี้ยนก่อนเด้อ เพี้ยนมีบ่น้อแบรนด์นี่ว่าซั่น เพราะว่าเพี้ยนมีทุกแบรนด์เด้ ไฮเอนด์ ไฮเอนด์ สตรีทแฟชั่นอิหยังก็มีเบิดเด้ แบรนด์สตรีทอิหยัง เพื่อนหม่ามี้ก็เอามาขายเบิดเด้ ของก๊อปนั่นแหม ก็บ่รู้ว่าทางไทยเพิ่นใส่ใจหรือบ่ใส่ใจเนาะ กับของก๊อปบ่ก๊อปนั่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่เขาเจ้าก็เปิดร้านขายออนไลน์ฉ่ำอยู่ว่าซั่น เว้ย ยังไงล่ะเนี่ย งานเข้าหม่ามี้อีกละมั้ง ลูกชายอยากได้กอยาดคือเขาละมั้ง อยากได้คือเขาแล้ว เฮ็ดจั่งใดน้อ อุกอังอ้าวนำเพิ่นเด้ <laughs> ไปละ บ๊ายบาย